กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
ถึงเวลาแล้วเหล่าพ่อมดแม่มดทั้งหลายครับในการที่จะออกมาร่ายคาถากันเพราะเกมที่เราจะมาสอนคุณเล่นในวันนี้มีชื่อเกมว่า abracada what หรือชื่อภาษาไทยก็คือคาถาอะไรนะจะเป็นยังไงกันครับถ้าเกิดว่าเหล่าพ่อมดแม่มดจะมาร่ายคาถากันแต่ดันลืมซะได้ว่าคาถาเนี่ยมันต้องร่ายยังไงนะฮะเกมนี้เขาก็เลยจัดมาให้ครับก่อนอื่นคืนไม้ก่อนเลยฮะซึ่งแน่นอนมีชื่อภาษาไทยแบบนี้แปลว่าอะไรครับเกมนี้ได้รับลิขสิทธิ์แปลไทยอย่างถูกต้องโดยร้าน The Stronghold สยามนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับอุปกรณ์ได้มาตรฐานเหมือนต้นฉบับที่สำคัญในกล่องนี้มาพร้อมกับ rulebook สองภาษาด้วยนะครับมีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยนะอันนี้ภาษาไทยนะแล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะครับเกมนี้นะครับเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงห้า คนเหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปและใช้เวลาในการเล่นประมาณ สามสิบ นาทีนะครับผมเริ่มต้นจากการ set up ก่อนเลยครับในการเอาก้อนศิลาทั้งหมดนะฮะเอามาวางไว้ตรงกลางโต๊ะแบบนี้นะครับวางกระดานกลางไว้กลางโต๊ะนะครับเช่นเดียวกับลูกเต๋านะฮะเพราะอันนี้จะเป็นของส่วนกลางนะครับจากนั้นครับนำตัวนับแต้มของผู้เล่นวางไว้ที่ข้างเลขหนึ่งนะครับข้างเลขหนึ่งในที่นี้หมายถึงตัวนับแต้มหนึ่งนะฮะซึ่งก็อยู่ติดกับช่องหมายเลขหนึ่งตรงนี้พอดีเช่นเดียวกันอย่าไปวางไว้ข้างในนะครับเพราะเริ่มเกมมาคุณยังไม่มีแต้มนะให้ผู้เล่นครับเลือกสีของพ่อมดแม่มดที่ตัวเองต้องการนะครับไปหนึ่งสีนะฮะก็เอาตัวนับแต้มวางไว้ที่จุดสตาร์ทถูกไหมแล้วก็ทำการหยิบเหรียญพลังชีวิตไปด้วยหนึ่งกองนะครับซึ่งในหนึ่งกองก็จะมีหกเหรียญแบบนี้เอาไปให้ครบนะครับแล้วก็วางไว้หน้าตัวเองฮะได้เหรียญพลังชีวิตไปแล้วนะครับก็จะได้แผ่นรายชื่อคาถาไปนะครับซึ่งแน่นอนมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับก็เอาไว้ดูระหว่างเกมนั่นเองหลังจากได้ของเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้ทำการสุ่มหยิบศิลาครับจากตรงกลางโต๊ะเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเราทั้งหมดห้าก้อนด้วยกันสำคัญเลยครับในเกมนี้ศิลาที่คุณหยิบไปห้ามดูนะฮะเพราะคุณจะไม่เห็นว่าศิลาที่คุณมีนั้นเป็นศิลาหมายเลขอะไรคุณก็หยิบมาอ่ะมั่วๆหยิบมาวางไว้ห้าอันปั๊บอันนี้ละกัน ฟึบสามและ สี่แล้วก็ห้าครับเมื่อทุกคนหยิบศิลาส่วนตัวแล้วนะครับให้สุ่มหยิบศิลาอีกสี่ก้อนวางคว่ำไว้บนกระดานนะครับศิลาสี่ก้อนนี้จะเป็นศิลาวิเศษในรอบนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยบอกกันนะครับส่วนศิลาที่เหลือทั้งหมดในรอบนี้ก็จะเป็นกองกลางเอาไว้จั่วระหว่างเกมนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นกันคนน้อยนะฮะคือเล่นสามคนหรือสองคนก็จะต้องหงายศิลาบางส่วนออกมาด้วยครับซึ่งสามารถดูได้ตามตารางที่เห็นบนหน้าจอตอนนี้เลย เมื่อ set up กันเสร็จแล้วก็เริ่มเกมกันเลยครับ โดยเกมจะเริ่มต้นจากคนที่มีอายุมากที่สุดนะฮะ จะได้เริ่มเล่นเป็นคนแรก แล้วก็วนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมสากลนะครับ โดยเมื่อถึง turn ของเรานะครับ เราจะต้องทำการร่ายคาถาหนึ่งบท โดยคาถานั้นจะต้องอยู่ตรงหน้าเราด้วยนะครับ โดยจะรู้ได้ไงว่าถูกหรือไม่ คนที่อยู่ทางขวา ซึ่งก็คือคุณพี่คนนี้ คุณพี่คนนี้เนี่ยนะ เขาจะเป็นคนเช็คให้ผมว่าคาถาที่ร่ายไปถูกหรือไม่นะครับ ถ้าคาถาที่เราร่ายออกมาไม่มีอยู่ตรงหน้าเรานะครับ อย่างสมมติเดี๋ยวขอร่ายเวทด้วยคาถาหมายเลขสามครับ พี่ทางขวามีไหมฮะ น่ะไม่มีก็ถือว่าตอบผิดเราจะเสียเหรียญพลังชีวิตไปหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็จบรอบของเราทันทีแต่ถ้าสมมุติว่าเวทที่เราร่ายไปเนี่ยดันมีอยู่ที่ศิลาด้านหน้าเรานะครับอย่างเช่นอ่าผมขอร่ายคาถาหมายเลขเจ็ดครับมีไหมฮะ นี่เห็นไหมถ้ามีโดยปกติแล้วคุณพี่ที่อยู่ทางขวาก็จะหยิบให้นะครับผมแต่อันนี้เขาอยู่ไกลเดี๋ยวผมชี้เอาอันนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะเราก็หยิบออกมานะครับแล้วก็ไปวางไว้บนกระดานครับก็จะมีช่องให้ track อยู่ว่าคาถาอะไรออกไปแล้วบ้างอย่างอันนี้หมายเลขเจ็ดใช่ไหมเราก็มาวางไว้ตรงหมายเลขเจ็ดตรงนี้นี่เองและนอกเหนือจากการได้เอาศิลาตรงหน้าเราออกแล้วนะครับคุณจะได้ผลของคาถานั้นๆไปด้วยนะฮะก็ให้ทำตามผลของคาถานั้นๆจากนั้นครับคุณจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะทายต่อไปหรือขอจบรอบแต่เพียงเท่านี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเลือกที่จะร่ายคาถาต่อนะครับคาถาที่คุณจะร่ายต่อไปเนี่ยจะต้องมีหมายเลขที่เท่ากับหรือมากกว่าเลขที่คุณเพิ่งร่ายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างเมื่อกี้โยร่ายเบอร์เจ็ดไปถูกไหมคาถาต่อไปโยสามารถร่ายเบอร์เจ็ดได้เพราะว่าเลขเท่ากันหรือร่ายคาถาเลขแปดก็ได้นะครับแต่จะร่ายคาถาหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอันนี้ไม่ได้แล้วเพราะเลขต่ำกว่าแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเผลอร่ายคาถาที่ร่ายไม่ได้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอยู่ตรงหน้าเราก็ตามแต่ให้ถือว่าผิดทันทีนะครับอย่างสมมุติเมื่อกี้โยร่ายคาถาเบอร์เจ็ดไปใช่ไหมผมร่ายต่อเลยผมจะร่ายคาถาหมายเลขหนึ่งครับ เนี่ยเห็นไหมพี่ทางขวาก็จะบอกว่าไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีอยู่ตรงหน้าเดียวก็ตามแต่นะฮะแต่เมื่อกี้เดียวเพิ่งไล่เบอร์เจ็ดไปมันจะผิดกับกฎที่เดียวบอกเมื่อสักครู่นี้ให้ถือว่าผิดทันทีนะครับทีนี้เมื่อจบรอบของเราแล้วนะฮะไม่ว่าจะจบด้วยการร่ายคาถาผิดหรือว่าขอจบรอบเองก็ตามนะครับให้เราทำการจั่วศิลาจากกองกลางขึ้นมาเติมให้เต็มห้าก้อนเหมือนเดิมแล้วก็จบรอบของผมไปนะฮะคนที่อยู่ทางซ้ายก็จะได้เล่นต่อเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดศิลาในกองจั่วหมดแล้วคุณผู้ชมก็ไม่ต้องจั่วเพิ่มนะฮะจบตรงไหนก็จบตรงนั้นไปเลยทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าคาถาแต่ละอย่างในเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจำง่ายๆเกมนี้ฮะคาถาจะถูกไล่เรียงเป็นหมายเลขตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงแปดซึ่งหมายเลขที่ว่านั้นก็คือจำนวนของศิลาที่มีคาถานั้นๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะหมายถึงคาถาหมายเลขหนึ่งจะมีอยู่หนึ่งก้อนคาถาหมายเลขสองมีสองก้อนไล่ไปจนถึงคาถาหมายเลขแปดมีอยู่แปดก้อนดูได้จากกระดานได้เลยนะครับยิ่งเลขสูงก็จะยิ่งมีจำนวนศิลาที่มากนะครับแต่อานุภาพของมันก็จะเบาบางในขณะที่คาถาที่มีเลขน้อยเนี่ยจำนวนศิลาก็น้อยแต่อานุภาพค่อนข้างรุนแรงอาจจะทำร้ายเพื่อนถึงตายได้เลยนะครับทีนี้แต่ละคาถาหมายความว่าอะไรบ้างค่อยๆมาดูกันเริ่มต้นจากคาถาหมายเลขแปดนะฮะยาวิเศษครับเมื่อร่ายสำเร็จเราจะได้เหรียญพลังชีวิตเพิ่มมาหนึ่งเหรียญแต่ว่าในเกมนี้เราจะมีเหรียญพลังชีวิตสูงสุดได้แค่หกเหรียญเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีพลังชีวิตเต็มหกแล้วนะฮะแล้วเราร่ายคาถาหมายเลขแปดอีกก็จะได้แค่การเอาศิลาออกจากตรงหน้าตัวเองเท่านั้นไม่ได้เหรียญพลังชีวิตเพิ่มนะครับคาถาต่อไปหมายเลขเจ็ดลูกบอลเพลิงเมื่อร่ายสำเร็จครับผู้เล่นที่อยู่ทางขวาของเราจะเสียเหรียญพลังชีวิตหนึ่งเหรียญคาถาต่อไปหมายเลขหกพายุหิมะครับเมื่อร่ายสำเร็จผู้เล่นที่อยู่ทางซ้ายของเราจะเสียเหรียญพลังชีวิตหนึ่งเหรียญคาถาต่อไปหมายเลขห้าสายฟ้าพิฆาตเมื่อร่ายสำเร็จครับผู้เล่นที่อยู่ทั้งทางซ้ายและทางขวาของเรา จะเสียเหรียญพลังชีวิตคนละหนึ่งเหรียญคาถาต่อไปหมายเลขสี่บทเพลงยามราตรีครับเมื่อร่ายสำเร็จเราจะสามารถหยิบศิลาวิเศษหนึ่งก้อนที่อยู่บนกระดานเอามาดูเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้ดูเสร็จวางคว่ำไว้ข้างๆตัวนะฮะอันนี้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวเฉยๆนะครับไม่สามารถนำศิลานี้มาร่ายเวทได้และถ้าตอนจบรอบแล้วคุณยังมีชีวิตอยู่นะฮะศิลาวิเศษที่คุณหยิบมาดูจากความสามารถของคาถาหมายเลขสี่เนี่ยจะกลายเป็นคะแนนในตอนจบรอบเลยครับมาที่คาถาต่อไปหมายเลขสามฝันหวานครับเมื่อร่ายสำเร็จให้เราทอยลูกเต๋าครับเราจะได้รับเหรียญพลังชีวิตเพิ่มตามเลขที่เราทอยลูกเต๋าได้ครับคาถาต่อไปหมายเลขสองนักพเนจรแห่งความมืดเมื่อเราร่ายสำเร็จครับเราจะได้เหรียญพลังชีวิตหนึ่งเหรียญส่วนผู้เล่นที่เหลือจะเสียเหรียญพลังชีวิตคนละหนึ่งเหรียญและคาถาสุดท้ายหมายเลขหนึ่งครับมังกรในตำนานเมื่อเราร่ายคาถานี้นะครับให้เราทอยลูกเต๋าครับถ้าเกิดว่าเราร่ายถูกผู้เล่นที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะเสียเหรียญพลังชีวิตตามเลขที่เราทอยลูกเต๋าได้แต่ถ้าเกิดว่าร่ายผิดจะกลายเป็นเราซะเองครับที่เสียเหรียญพลังชีวิตไปตามตัวเลขที่อยู่บนลูกเต๋าเพราะว่าการเรียกมังกรในตำนานมาเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะฮะจะมาเรียกสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่ได้เพราะถ้าเรียกผิดขึ้นมาเจ็บเข้าตัวนะอันนี้อันตรายสำคัญมากแต่ถ้าเกิดว่าร่ายถูกโอ้เจ็บรอบวงเลยครับเกมในแต่ละรอบจะจบลงนะครับเมื่อมีใครสักคนหนึ่งสามารถเคลียร์ศิลาที่อยู่ตรงหน้าตัวเองทั้งห้าก้อนได้ภายในรอบเดียวนะฮะก็คือร่ายเวทถูกเคลียร์ออกถูกเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออกและเคลียร์ออกทั้งห้าอันถูกภายในรอบเดียวนะครับเกมในรอบนั้นก็จะจบลงนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อมีใครสักคนเสียเหรียญพลังชีวิตไปจนหมดทั้งหกอันเกมจบรอบเช่นเดียวกันเมื่อเกมจบรอบเราก็จะมาคิดคะแนนกันนะครับโดยถ้าหากมีใครที่เคลียร์ศิลาทั้งห้าก้อนตรงหน้าตัวเองได้นะครับเขาจะเป็นผู้ชนะในรอบนั้นและรับไปเลยสามคะแนนส่วนผู้เล่นคนที่เหลือนะครับจะถือว่าตายและไม่ได้คะแนนในรอบนั้นไปหรือถ้าหากว่าไม่ได้เคลียร์ศิลาทั้งห้าก้อนหมดนะครับแต่สามารถทำให้ผู้เล่นอื่นเสียพลังชีวิตไปจนครบหกเหรียญได้นะฮะผู้เล่นคนที่ฆ่าคนอื่นตายเนี่ยจะถือว่าเป็นผู้ชนะและได้รับสามคะแนนคนที่เสียพลังชีวิตจนหมดก็จะถือว่าตายและไม่ได้คะแนนนะครับส่วนคนที่เหลือที่ยังเป็นผู้รอดชีวิตอยู่ในเกมก็จะได้รับคนละหนึ่งคะแนนครับและถ้าเกิดว่ามีคนตายด้วยน้ำมือตัวเองนะฮะคือร่ายเวทผิดแล้วเสียเหรียญพลังชีวิตอันสุดท้ายไปเกมจบรอบเช่นเดียวกันนะครับโดยคนที่ร่ายผิดก็ถือว่าตายและไม่ได้คะแนนส่วนคนที่เหลือก็เป็นผู้รอดชีวิตได้รับคนละหนึ่งคะแนนไปคุณผู้ชมจำง่ายๆครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชนะในรอบนั้นรับไปเลยสามคะแนนถ้าคุณเป็นผู้แพ้คือตายในรอบนั้นนะฮะก็ไม่ได้คะแนนไปและถ้าคุณเป็นผู้รอดชีวิตก็รับไปหนึ่งคะแนนนะครับนอกจากนี้นะครับผู้เล่นที่ยังไม่ตายเนี่ยจะได้รับคะแนนหนึ่งคะแนนต่อศิลาวิเศษหนึ่งก้อนที่ได้รับมาจากการร่ายคาถาหมายเลขสี่บทเพลงยามราตรีด้วยนะครับเมื่อคิดคะแนนเสร็จแล้วนะครับนำศิลาทั้งหมดในเกมนะฮะกลับมาอยู่ในกองกลางครับล้างคลุกเคล้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ set up เหมือนตอนเริ่มเกมแจกเหรียญพลังชีวิตให้กับผู้เล่นทุกคนคนละหกเหรียญเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มต้นเกมในรอบใหม่โดยลำดับในการเล่นจะต่อเนื่องจากรอบที่แล้วนะครับอย่างถ้าสมมติรอบที่แล้วจบที่ดีโอ รอบใหม่นะครับจะเริ่มต้นด้วยคนที่อยู่ทางซ้ายของดีโอนั่นเองนะฮะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีใครสักคนทำคะแนนได้ถึงแปดคะแนนเขาคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปนะครับถ้าหากว่ามีคนทำได้แปดคะแนนมากกว่าหนึ่งคนคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดในรอบล่าสุดก็จะเป็นผู้ชนะไปถ้าคะแนนที่ทำได้ในรอบนั้นยังเท่ากันอีกให้ดูเหรียญพลังชีวิตที่เหลือในรอบนั้นนะครับใครเหลือเหรียญพลังชีวิตมากกว่าก็เป็นผู้ชนะไปแล้วถ้ายังเสมอกันอีกก็ชนะร่วมกันไปเลยครับผมนี่ก็คือกติกาทั้งหมดของเกม abracada what หรือชื่อภาษาไทยว่าคาถาอะไรนะแน่นอนว่าเป็นภาษาไทยแบบนี้ถ้าฟังเดียวไม่ทันไม่เข้าใจยังไงไปดูใน rulebook ได้เลยเพราะว่าร้าน The Stronghold สยามเขาแปลเป็นภาษาไทยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและ component ทั้งหมดได้มาตรฐานเหมือนกับต้นฉบับเด๊ะๆเลยนะฮะครั้งหน้าบอร์ดเกมไนท์ How to Play จะมีเกมอะไรมาสอนกันอีกนะฮะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาที่เรามีคลิปใหม่มาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับนอกจากนี้ข้างๆปุ่ม subscribe นะฮะยังมีปุ่มจอยให้คุณสามารถสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้ด้วยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe เลยนะครับไปก่อนแล้วนะครับผมอย่าลืมนะฮะบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ